สวัสดีครับมากินข้าวเย็นตอนค่ำที่ต้นตาลนะครับ ก๋วยจั๊บ เป๊ปซี่ เย็นตาโฟแล้วก็อะไรเนี่ย
ไก่ปิ้งไก่ทอด
ไก่ปิ้งไก่ทอดของลดน้ำหนักครับแล้วก็พามาฟังเพลง ย้อนยุคกัน
ไม่ลงคลิปเดียวมั่ง คลิปเดียวของเฟซบุ๊กอะ
มีหรอ
ไม่พ่ออัดคลิปเนี่ย
I Love ครับ
ไม่ลงไม่เอาไปลงคลิปเดียวมั่ง
ซึ่ง กันนะครับ ก็เป็นบทเพลงของ
นี่วิดีโอด้วยเนี่ย
เอ่อ Perry Como ครับคราวนี้มาฟังบทเพลง
อีไข่น้องไอ้แดงอ่ะมันจนว่ามันได้เงินแล้วมันลงลงทุกวัน
อ่า อะไรดี ของ
ลงทั้งภาพนิ่งลงทั้งคลิป
จอห์นแลนนอน นะครับมาฟังบทเพลงของจอห์นแลนนอน
วิดีโอ
มันต้องคนขยัน
อืม
ลงทีนี้
เพลงของวง The Beatles นะเราเอา
มัน แล้วแต่
The Beatles นะครับโอ้โห
คนมันมีร้อยเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นล้านนะ
เอาจอห์นแลนนอนคนเดียวที่ยืนมาร้องเพลงเดียวในช่วง
มันมีผู้ติดตามประมาณสี่พันห้า
หลังปี เจ็ดสิบมาแล้วนะครับปีจาก
ดูตั้งสี่กว่าคน
เอ้ย
สี่สิบห้าคน
แปดสิบมาแล้ว ปี เจ็ดสิบถึง
ผมผม
ในคลิปเรียวอะนะเฟซ
เจ็ดสิบเก้าเนี่ยเป็นวง The Beatles ซึ่งไปโด่งดังที่อเมริกานะ
ในเฟซบุ๊กไม่มี
The Beatles นี่เป็นวงอังกฤษนะครับก็
ไม่รู้
เหมือนที่เอราวัณมันลงอ่ะแบบ
เป็นวงที่
อืม
ดังมากในยุคนั้น
นั่นแหละแต่ของไอ้ไผ่มันได้ตังค์
เด็กคนไทยเราก็วงเยอะเลยซึ่งเก่าทองนะครับที่ก็ไว้ทรงผมแล้วก็ใส่สูททักซิโด้หล่อ
ร้อยสามสิบแปดเหรียญ
นะครับ ทรงผมทรงเดียวกันหมดเลย
เป็นเงินไทยก็ประมาณสี่พันกว่า
นะเสื้อสีเดียวกันสูทอย่างเดียวกันเสื้อกั๊กเหมือนกันนะครับ ก็มีกีตาร์มีกลองแล้วก็ กีตาร์ กลองทุกปัด สี่คอร์ดนะครับ คราวนี้มาฟังเพลงอะไรดีอ่ะเพลง Yesterday เมื่อวานนี้แล้วกันนะครับเป็นเพลงที่ ดังในอดีตเหมือนกันนะครับ
มาฟังเพลงฝรั่งเนี่ยเพลงฝรั่ง คลิปเรียวต้องลงสั้นๆไงใช่ป่ะ
อืม ประมาณคลิปประมาณหนึ่งนาทีนาทีกว่าๆอะไรเนี่ย
คนเยอะมากครับวันนี้ต้นตาล งานส่งท้ายปีเก่าครับ จัดถึงวันที่ยี่สิบเก้า มากันเยอะๆนะครับที่ขอนแก่น